จ้ะ
วันนี้ผมเตรียมรถไว้ให้อ่ะคุณป้าชอบไหมครับ
ชอบค่ะ แต่รถคันนี้เป็นของป้าจริงๆเหรอ เห็นหนูคนนี้บอกว่าเป็นของคนอื่น
จะของคนอื่นได้ไงคุณไอซ์ก็ผมเนี่ยเป็นคนเตรียมให้คุณป้า
แล้วก็ยกคอมตัวนี้ออกไปทิ้งด้วย
คอมวันนี้เหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันสั่งคอมมาใหม่ ช่างกำลังจะมาติดตั้งละ
แต่มันยังดีอยู่เลยนะคะคุณอาย ทำไมถึงทิ้งเหรอคะ น่าเสียดายออก
ฉันไม่สนหรอกนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เงินฉัน มันเป็นเงินของบริษัท
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งสามใบยี่สิบใบละเจ็ดบาทครับเชิญครับเชิญครับไข่ปิ้ง
แม่ค้าขายให้ฉันก่อนได้ไหม ถ้าฉันรอป้านับเหรียญจนเสร็จเนี่ย ฉันคงเสียเวลาน่าดู
อ่ะหนูซื้อก่อนก็ได้จ้ะ
ป้า ฉันถามเลยนะ ในชีวิตป้าเนี่ย รู้จักแบงค์ไหม หรือว่าใช้เหรียญกันจนชิน
นี่คุณ ฉันกับแม่ไม่ทำอะไรให้คุณหรอก ทำไมคุณถึงต้องมาด่ากันแบบเนี้ย
อ่ะอ่ะจะเอาอะไรว่ามา
ฉันเอามะเขือเทศจ้ะ แล้วก็กะหล่ำ รีบๆนะคะ ฉันรีบ
อันนี้จ้ะสี่สิบบาท
นับนานขนาดเนี้ยจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ ห้าสิบบาทจ้ะ ไม่ต้องทอน ฉันไม่ชอบพกเงินเหรียญนะคะ
ขอบใจจ้า เขาควรจะรีบอะลูก กลับเถอะอันนี้
ไปแม่
เหรียญเยอะจังเลยนะครับ
ค่ะ
อุ๊ย น่าสงสารพ่อค้าเขาเนาะ น่าจะเอาแบงค์มาซื้อบ้าง ไม่ใช่มายืนนับเหรียญอยู่แบบนี้ <laughs> สมกับเป็นแม่ลูกกันจริงๆ เมื่อวานเจอแม่ยืนนับเหรียญซื้อผัก วันนี้เจอลูกยืนนับเหรียญซื้อกาแฟ
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมเหรอจ๊ะ ฉันพูดผิดตรงไหน
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปนะคะ ค่ะ พี่คะ ครบนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่อ๊อฟ
หืม
ไอจะออกไปกินข้าวอ่ะพี่จะเอาอะไรปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้กลับเข้ามาพี่ค่อยกิน
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
วันนี้สนใจรถรุ่นไหนดีครับ
อืมอันนี้แล้วแต่ลูกสาวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวงั้นขอเดินดูก่อนนะคะ
อ๋อได้เลยครับเดินดูได้ตามสบายเลยนะครับ คุณป้าเลือกได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนขอบัตรประชาชนแล้วก็สมุดบุ๊กแบงก์บัญชีคุณป้าหน่อยนะครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับ นี่ครับรอสักครู่นะครับ โอ้โห คุณป้าทำอาชีพอะไรครับเนี่ยทำไมเครดิตสวยจังเลยครับ
<laughs> พอดีครอบครัวเราทำธุรกิจตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ มีประมาณร้อยกว่าสาขาค่ะประมาณนั้น
โอ้โหดีจังเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นรบกวนดูเอกสารไปพลางๆก่อนนะครับ คันนี้ใช่ไหมครับ สวยถูกใจไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ป้า มายืนข้างรถป้ายแดงทำไม
ฉันมารับรถค่ะ
รับรถ ยืนนับเหรียญซื้อของอย่างป้าแล้วก็เธอเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อรถคันละเกือบสองล้าน เคยเช็คกันบ้างไหมคะ ว่าเครดิตอะ ว่ามีพอซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไหมอ๋อ ไม่สินับเหรียญแบบเนี้ย สงสัยจะซื้อได้แค่ จักรยานสองล้อ ออกไปค่ะ รถคันนี้มีเจ้าของแล้ว
เสียงดังอะไรกันนะไอ้ อ้าว สวัสดีครับคุณป้า สวัสดีครับคุณอาย
จ้ะ
วันนี้ผมเตรียมรถไว้ให้อ่ะคุณป้าชอบไหมครับ
ชอบค่ะ แต่รถคันนี้เป็นของป้าจริงๆเหรอ เห็นหนูคนเนี้ยบอกว่าเป็นของคนอื่น
จะของคนอื่นได้ไงคุณไอซ์ก็ผมเนี่ยเป็นคนเตรียมให้คุณป้า คุณรีบขอโทษลูกสาวแล้วก็คุณป้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ ไอต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เห็นป้าชอบนับเหรียญซื้อของ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีตังค์
จะไม่มีตังค์ได้ยังไง ถึงคุณป้าแล้วก็ลูกสาวเนี่ยจะชอบแต่งตัวบ้านๆเนี่ย แต่เขาก็มีเงินซื้อรถเรา
ขอโทษจริงๆค่ะ ที่ดิฉันมองคนแต่ภายนอก
นี่คุณคะ ฉันขอเตือนอะไรหน่อยนะคะ อย่าคิดที่จะดูถูกคนอื่นจากการแต่งตัว หรือการใช้เงินเหรียญว่าคนอื่นเขาจน บางคนสมัยนี้หน้าตาดีๆ แต่งตัวดีๆ อาจจะจนก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดที่จะดูถูกคนอื่นอีกนะคะ
และสำหรับงานบริการ ไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ จะใช้เงินแบงก์หรือเงินเหรียญ หรือว่าเขาจะรวยหรือจะจนเนี่ย เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคุณไอซ์เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีหัวใจการเป็นพนักงานบริการ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณป้าแล้วก็ลูกสาวเนี่ยไปคุยกันเรื่องของแถมที่จะแถมให้ไปกับรถนะครับ เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับ เชิญครับคุณป้า สวยไหมครับ
สวยค่ะ
ด้านในเนี่ยสวยมากเลยนะครับ
ใครจะไปรู้ ก็เห็นนับเหรียญซื้อของอยู่แบบเนี้ย ก็คิดว่าไม่มีตังค์
ยาม
ครับ
ทานอะไรหรือยังคะ
อ๋อยังเลยครับ
เอ่อทานอะไรไหมเดี๋ยวหนูกำลังจะออกไปซื้ออาหารตามสั่ง
อ๋อไม่เอาดีกว่าครับพอดีพี่ห่อข้าวมา
โอเคค่ะ
นี่ ยืนคุยอะไรกันเนี่ยงานการไม่มีทำหรือไง
เอ่อเปล่าครับ
ยามเดี๋ยวแกออกไปซื้อข้าวฉันหน่อยนะแล้วก็เอาร้านครัวคุณมดเท่านั้นเพราะร้านอื่นเนี่ยฉันไม่กิน
เอ่อคุณอายครับแต่มันไกลมากเลยนะครับผมกลัวกลับเข้างานไม่ทันนะครับ
เออ คุณไอฝากฉันไปซื้อไหมคะพอดีฉันกำลังจะออกไปซื้ออาหารตามสั่งพอดี
สารแหน่ ฉันไม่ได้สั่งแกนี่นางแม่บ้านเงินแกเยอะมากนังเหรอถึงได้จะออกไปกินข้าวข้างนอกอะ
เงินไม่เยอะหรอกค่ะแค่อาหารตามสั่งข้างทางเองกล่องละห้าสิบบาทเองนะคะอร่อยด้วย
แหละ ฉันกินไม่ลงหรอกอาหารข้างทางแบบนั้นอะ นี่ออกไปซื้อข้าวฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันหิวเร็วๆด้วย
อ๋อได้ได้ครับคุณนาย
แล้วก็เปิดประตูให้ฉันด้วยหน้าที่แกอะ
อ๋อครับเอ่อโทษนะครับโทษนะครับ อ่ะเชิญครับคุณอาย
โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ครับโดนบ่อยแล้วแต่ยังไม่ชินเลยครับ
นี่ แม่บ้านเข้ามาหาฉันหน่อยสิ
โทษอ่ะ
เอานี้แหละ
คุณอายเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ต้องมีสิถามมาได้ เดี๋ยวแกเนี่ยนะเรียงแฟ้มข้างหลังนี้ให้เป็นระเบียบเช็ดโต๊ะแล้วก็ยกคอมตัวนี้ออกไปทิ้งด้วย
คอมวันนี้เหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันสั่งคอมมาใหม่ช่างกำลังจะมาติดตั้งละ
แต่มันยังดีอยู่เลยนะคะคุณอายทำไมถึงทิ้งเหรอคะ น่าเสียดายออก
ฉันไม่สนหรอกนะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินฉัน มันเป็นเงินของบริษัท และอีกอย่างเนี่ยนะแกเนี่ยก็เป็นแค่แม่บ้าน ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะ จัดการด้วย
ค่ะ โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
อัลมอน
ให้เอาคอมไปทิ้งอีก
ถืออะไรมาเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยมาหนักไหมเนี่ย
หนักสิ
โอ้ย
ก็คุณอายอ่ะให้เอาคอมอันนี้ไปทิ้ง มันยังดีอยู่เลยอ่ะฉันเสียดายอ่ะ
อืม เออนั่นดิพี่ว่าสภาพมันยังใหม่อยู่เลยเนี่ย
พี่ยามเอาไปใช้ไหม
อืมไม่เอาอ่ะพี่ไม่มีเวลาใช้หรอก เอาไปให้คนที่ต้องการใช้ดีกว่านะ อืม
โอเค
เอ้า คุณม่อน ทำไมหน้าตาคุณดูเหนื่อยจังครับ งานหนักเกินไปหรือเปล่า
งานไม่หนักแล้วค่ะเหนื่อยกับคนมากกว่า ให้ฉันทำความสะอาดยังไม่พอนะให้ฉันขนอะไรไปทิ้งอีกก็ไม่รู้เนี่ยเยอะไปหมดเลย
นี่นางแม่บ้านเดี๋ยวเอาเศษกระดาษเนี่ยไปทิ้งด้วย อุ้ยคุณก๊อตผู้จัดการมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคุณอาย
อ๋อ อายก็แค่จะเคลียร์ของเคลียร์เศษกระดาษไปทิ้งอะค่ะ
คุณกล้าใช้งานลูกสาวเจ้าของบริษัทหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ ลูกสาว แล้ว ทำไมมาเป็นแม่บ้านล่ะคะ
สวัสดีครับคุณม่อน
สวัสดีค่ะคุณก๊อต
เออคือว่าคุณมดอยู่ไหมครับ
แม่ไม่อยู่แล้วค่ะไปฮ่องกงอีกสองอาทิตย์ถึงจะกลับ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าตอนนี้แม่บ้านลาออกกันหมดเลยครับ ผมก็เปิดรับสมัครใหม่แล้วว่าจะให้คุณมดตรวจสอบดูอีกทีนะครับ
ทำไมสาขาของคุณก๊อตมีปัญหาบ่อยจังเลยคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ช่วงหลังๆพนักงานออกกันเยอะเลยครับ
อืมขาดแม่บ้านใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปจัดการเองค่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
เออ คุณม่อนจะจัดการเป็นแม่บ้านเองเลยเหรอครับ ถ้าคุณมดรู้คุณมดจะว่าเอานะครับ
แม่ฉันกลับมาไม่ทันแล้วค่ะ แต่ว่าอย่าบอกแม่แล้วกันนะคะ
ครับ
เออคือ อายขอโทษนะคะคืออายไม่รู้จริงๆอะค่ะ
เออผมว่าแล้วแม่บ้านคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย
เอ้า ผมเพิ่งสังเกต คุณเจมส์ครับ คุณเจมส์มาเป็นยามเองเหรอครับ
อ๋อใช่ครับพอดียามที่บริษัทเนี้ยลาออกกันบ่อย แล้วผมหาคนแทนไม่ได้ผมก็เลยต้องมาเองเนี่ยครับ
โห สุดยอดเลยนะครับ คุณม่อนครับ นี่คือคุณเจมส์ครับ เจ้าของบริษัท Security Company เองครับ
ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการค่ะคุณเจมส์
อ๋อ ครับ
เออนี่ ทั้งยามทั้งแม่บ้าน นี่เป็นเจ้าของบริษัทหมดเลยเหรอคะ เอาแล้วไงเรา
คุณก๊อตคะ ฉันรู้สาเหตุแล้วค่ะ ว่าทำไมพนักงานที่นี่ถึงลาออกกันเยอะ ก็เพราะมีพนักงานผู้หญิงคนนี้ที่ชอบพูดจาดูถูกคนอื่น ใช้งานล่วงเวลา จนคนอื่นเขาอยู่กันไม่ได้อะค่ะ
ใช่ครับ ชอบข่มขู่และใช้อำนาจในทางที่ผิดด้วยครับ
อย่าไล่อายออกเลยนะคะ คืออายผิดไปแล้วค่ะอายขอโทษค่ะ
คุณอายครับ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันเกินกว่าการจะแก้ไข คุณช่วยเก็บข้าวของออกจากบริษัทผมได้เลยครับ
คุณก๊อตคะ
ผมไล่คุณออก
คุณก๊อต
เชิญค่ะคุณนาย